สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับเราสองคนอีกแล้วค่ะ ในรายการ Post It EP สอง นะคะ วันนี้แหมมีคำถามหลายคำถามมากเลยจันโนด
ใช่ครับ
เรากลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งแน่นอนว่าต้องมีคำถามสุดเขาเรียกว่าคำถามเนี่ยนะ มีมากมายมากมายมากมายตอบ อี พี เดียวก็ไม่หมด เราก็จะทยอยทยอยตอบไปแล้วกันนะคะ
ใช่ครับใช่
เรื่องแรกค่ะพี่โนดเขาถามว่ามหาวิทยาลัยของเราอ่ะไม่ได้กวดขันแล้วหรือเปล่าเรื่องหมวกกันน็อก
อ๋อก็ยังทำตามปกติเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันก็มีสถานการณ์โควิดเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมด้วยนะครับทีนี้เอ่อเรื่องการกวดขันเนี่ยเรายังทำเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าด้วย
ค่ะ
ปริมาณ
อ๋อปริมาณรถน้องๆก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้ามา
รถ อืมที่มันเข้ามา ถูกต้อง
ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เจอพี่ๆไปคอยกวดขัน
ใช่ครับแล้วก็เราก็จะเริ่มกวดขันอีกแล้วนะ
อย่างว่าค่ะ ค่ะ
หลังสงกรานต์นี้ครับ
จริง
ดีเดย์ไว้นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมให้น้องๆนะครับเอ่อโพสต์ภาพหรือคลิปวิดีโอนะครับเชิญชวนเชิญ้เพื่อน
ค่ะ โอ ใช่ใช่ใช่
สวมหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กเพื่อนนะครับเราก็จะมีโอกาสได้หมวกกันน็อกจากมหาวิทยาลัยนะครับเป็น
อืม ค่ะ โอ้เล่นเกมเริ่มเล่นเกมอืม
บอกไว้เลยว่าหมวกกันน็อกใบนี้มีมูลค่าเกือบพันบาทนะครับ
โอ้โหนอกจากความปลอดภัยที่จะได้แล้วรางวัลก็ได้ด้วยแล้วเอาของมาล่อแจกกันไปเยอะๆเลยนะคะจริงๆแล้วเรื่องหมวกกันน็อกกับพี่มันก็เป็นความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ของตัวคนเองอยู่แล้วเนอะอยากให้ทุกๆคนแบบใส่หมวกกันน็อกกันเวลาเคลื่อนย้ายตัวเองไปไหน
คือหมวกกันน็อกไม่ใช่สัญลักษณ์ที่จะบอกว่าถ้าเรามีเราจะสามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้ถ้าอย่างนั้นเราแค่ห้อยไว้ในรถก็ได้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะเป้าหมายที่เราต้องการรณรงค์ก็คือว่าเอ่อหมวกกันน็อกเนี่ยจะช่วยป้องกันความรุนแรงที่เกิดจากอุบัติเหตุกรณีที่หัวเราเนี่ยไปกระแทกกับ
ค่ะ อืม ค่ะ อุบัติเหตุอืม ค่ะ
ของแข็งนะครับอาจไม่ใช่ไม้มาตีนะคือล้มแล้วหัวลงไปกระแทกพื้น้นะครับก็ยังมีหมวกกั่นน็อก
อืม เออ โอ ใช อืม
save เราไว้นะครับก็คือหมวกกันน็อกพังแต่ชีวิตเราไม่พังนะครับ
ค่ะ เอออยากให้ทุกคนคิดถึงความปลอดภัยของตัวเองเป็นหลักนะคะมหาวิทยาลัยก็อาจจะออกรณรงค์พวกนี้มาเพราะว่าอยากให้น้องๆทุกคนอะป้องกันตนเองเพราะว่าหลายๆที่ผ่านมาก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วยหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้น้องๆเจ็บตัวนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เรื่องถัดมาค่ะพี่โนดเขาถามว่าเมื่อคราวที่แล้วเขาถามว่ามากองกิจได้ไหมคราวนี้เขาถามใหม่ค่ะว่ามากองกิจอะต้องใส่ชุดนิสิตมาหรือเปล่า
ควรจะต้องใส่ชุดนิสิตนะครับโดยเฉพาะในเวลาทำการ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเวลานอกทำการเนี่ยก็คือใส่ชุดลำลอง
ค่ะ
ขอเป็นกางเกงขายาวนะครับรองเท้าผ้าใบ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือใส่ชุดสุภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ให้เกียรติสถานที่ ให้เกียรติเจ้าหน้าที่นิดนึง่นะครับ
ใช
แล้วก็
อืม
เอ่อไม่ใช่เฉพาะที่กองกิจอย่างเดียวนะ ที่
ค่ะ
อาคารต่างๆในมหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าเกิดว่า
จะไปติดต่อใครอืม
มีความจำเป็นจะต้องมาติดต่อก็ขอให้สวมชุดนิสิตนะครับ
ค่ะ นอกจากจะแต่งกายสุภาพแล้วนะคะ ก็อยากให้น้องๆทุกคนรักษาเวลาด้วย เพราะว่าเออเวลาจะมาติดต่อเราก็จะมีเวลาทำการของเราด้วยใช่ไหมคะพี่โนดอืมมาดึกก็คือเจอคุณรปภนะคะ
ใช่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 
นอกจากนี้พี่โนดตอนนี้น้องๆก็เริ่มคิดถึงกิจกรรมแล้วกิจกรรม activity ต่างๆที่น้องๆเคยทำ
อืมอืมอืมใช่ใช่ ใช่ครับ
เขาถามว่าเรายังสามารถจัดกิจกรรมพวกนี้ได้ไหม
โอ้เป็นคำถามที่ดีนะครับก็คือว่าจังหวะดีมากเลยนะครับเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีประกาศออกมาแล้วนะครับให้สามารถจัดกิจกรรมได้แต่การจัดกิจกรรมเนี่ยก็ต้องจัดโดยองค์กรหรือหน่วยงานในมหาวิทยาลัยนะครับ
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
การจัดภายในมหาวิทยาลัยเนี่ยจัดได้แต่มีผู้เข้าร่วมได้ไม่เกินหนึ่งร้อยคนรวมผู้ดำเนินโครงการด้วยนะครับ
อื ม ค่ะ
รวมแล้วไม่เกินหนึ่งร้อยคนแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการนะครับเว้นระยะห่างใส่แมสสวมแมสล้างมือมีวัดอุณหภูมิเข้าออกนะครับ
เออ ล้างมืออืม ค่ะ อืม
ส่วนกิจกรรมภายนอกมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ทำได้แต่ว่า
ค่ะ
กระบวนการค่อนข้างเยอะ
อืมใช่เพราะเราต้องเคลื่อนย้ายตัวเองไปต่างจังหวัดหรืออะไรใดๆอืม
เพราะว่า ถูก โดยเฉพาะเราไปจากนครปฐมเนี่ย
ใช่เออช่วงนี้
ต้องให้ต้นปลายทางเนี่ยเขาตอบรับเราด้วยนะครับ
โอเคกับเราด้วยใช่ใช่ใช่
นะถ้าเป็นนิสิตเนี่ยต้องขออนุญาตจากผู้ปกครองอีก้นะครับแล้วก็โอ้โหหลายเรื่องครับ
โอ ใช่ค่ะอืม ก็ช่วงนี้เน้นเป็นกิจกรรมในมหาวิทยาลัยไปก่อนนะคะก็คือ
ถูกต้องครับ
คนไม่เกินร้อยคนนะอย่าลืมอย่าลืมนับตัวเองนะคะสมมติร้อยแล้วลืมนับตัวเองเป็นคนที่ร้อยหนึ่งก็ไม่ได้นะต้องนับตัวเองด้วยทีนี้ค่ะเราอยู่ในช่วงใกล้จะ
ครับ
summer แล้วเปิดเปิดภาคเรียน summer ค่ะพี่โนดน้องๆหลายคนอยากถามค่ะว่า
อืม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  ครับ
summer เนี่ยหอพักข้างในมหาวิทยาลัยเปิดบริการไหมคะ
อ๋อซัมเมอร์เนี่ยเราเปิดนะครับแต่เป้าประสงค์ที่เราเปิดเนี่ยเราเปิดเพื่อรองรับกลุ่มนิสิตที่มีความจำเป็นต้องอยู่ในหอพักที่มหาวิทยาลัยจริงๆนะครับแล้วก็เอ่อกระบวนการที่จะขอเข้าอยู่หอพักก็คือจองหอพักออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ชำระเงินผ่าน เอส ซี บี เหมือนเดิมแล้วก็แต่มันจะมีเรื่องกระบวนการขออนุญาตเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับต้องได้รับการอนุมัติจากคณะ
ค่ะ อืมใช่เหมือนเมื่อคลิปที่แล้วอืม
แล้วถึงจะเข้ามาอยู่ในหอพักได้นะครับ ก็กระบวนการจะยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่ว่าทราบมาว่าทางฝ่ายกิจการนิสิตเนี่ยฝ่ายการศึกษาขอโทษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝ่ายการศึกษาเนี่ยเขาก็จะมีแนวโน้มว่าซัมเมอร์นี้จะเป็นการเรียนออนไลน์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะครับแต่ว่ายังไม่ชัวร์นะอันนี้ได้ข่าวมาเฉยๆนะครับ
ค่ะ เออแต่ก็เข้าใจน้องๆที่เรียนออนไลน์แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตหรือว่าที่บ้านมีสถานที่ไม่สะดวกก็ยังมีบริการหอพัก summer ของเราก็ยังเปิดให้บริการอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ได้เปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะพี่โนด
ครับ อืม ใช่ครับ
แบ่งตึกไว้ไหมคะ
อ๋อแบ่งไว้ครับมีทั้งหอพักปรับอากาศหญิงหอพักปรับอากาศชายแล้วก็หอพักธรรมดาหญิงชายมีมีรองรับทั้งหมดนะครับอ๋อรวมถึงเปิดหอพักรายวันด้วยนะ
ค่ะ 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 โอ้
ตั้งแต่ก็จะเข้าได้ตั้งแต่รวมถึงหอพักรายวันและซัมเมอร์เนี่ยอ่าเข้าอยู่ได้ตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมถึงสิบมิถุนายน
ค่ะ อืมก็เป็นช่วง
นะครับ
summer พอดีของน้องๆค่ะ
ถูกต้องครับ
ไหนๆก็พูดเรื่องหอแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่น้องๆก็ยังติดตามค่ะพี่โนดเรื่องคืนเงินค่าหอพักค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
อืมอืมอืม เรื่องคืนเงินหอพักนะครับก็สิ้นสุดไปแล้วเนาะชุดแรกนะครับเดือนวันที่ของเดือนรอบเดือนมกราและและกุมภาที่ได้คืนห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี้นะครับ
ค่ะ
เราปิดยื่นเอกสารตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้ว
ปิดรับลงทะเบียนไปแล้วอืมใช
เดี๋ยวต่อนนี้เรากำลังขออนุมัตินะครับก็คือแนวโน้มเราจะคืนในเดือนมีนาและเมษา
ค่ะ
แต่ทั้งนี้นั้นคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะเหมือนเดิม
กระบวนการขอคืนยังเหมือนเดิม ก็จะเปิดเป็นรอบหนึ่งสัปดาห์เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ก็อย่าลืมติดตามข่าวสารด้วยสำหรับน้องๆที่จะขอคืนค่าหอพักอะนะคะ อย่า อย่าลงทะเบียนเลยวัน อันนี้เราก็อยากจะย้ำย้ำเตือนอยู่เพราะว่าเราประชาสัมพันธ์ในช่องทางหลายช่องทางรวมรายการนี้ด้วย
อืม ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
Facebook ด้วย แล้วก็
ใช่ครับ
เพจ Facebook ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนด้วย แล้วก็เพจของกองบริหารกิจการนิสิตเองด้วย เราประชาสัมพันธ์ค่อนข้างหลายช่องทาง อยากให้น้องๆติดตามพวกนี้ด้วย ยื่นเอกสารให้ครบรับรองว่าได้เงินคืนแน่นอนนะคะ
ได้ครับ อ๋อเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับกลุ่มที่ขอไปแล้วที่สิ้นสุดไปแล้วนะครับของเดือนมกราและกุมภาเนี่ยรวมถึงหอธรรมดาด้วยนะครับก็คือว่ากระบวนการเนี่ยอยู่ในการตรวจสอบเพราะว่า
ค่ะ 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 อืม
ล่าสุดที่ผมทราบยอดเนี่ยอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย คนน่าจะได้
โอ้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เรามีอยู่ประมาณไม่ถึงสิบคนนะครับต้องตรวจสอบเอกสารทุกอย่าง
เยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องย้อนกลับไปว่าน้องจ่ายค่าหอหรือเปล่านะครับมันก็จะใช้เวลานิดนึงนะครับต้องต้องเข้าใจนิดนึงนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ให้ให้เวลาเจ้าหน้าที่นิดนึงค่ะแต่ว่าได้รับคืนแน่นอนนะคะแต่ว่าเป็นกำลังใจให้พี่ๆที่ตรวจเอกสารด้วย
ถ้าเกิด ครับได้รับคืนแน่นอน
ถ้าน้องๆเตรียมเอกสารครบถ้วนตามกระบวนความนี้ก็คือได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นการสะดวกต่อการตรวจสอบด้วยอืม
ครับ
ค่ะแล้วเดี๋ยวค่ะ
แล้วก็
มีอะไรอีกเอ่ย
แล้วก็มีคำถามที่น่าจะพอดีได้มาจากส่วนตัวเนาะ
ค่ะ
ทางพิธีกรอาจจะไม่ได้นะครับก็คือเรื่องของหอนอกทำไมไม่มีมาตรการช่วยเหลือหอนอกเลยอะไรทีนี้หอนอกเนี่ยมั่นอยู่นอกเหนือการควบคุมของมหาวิทยาลัยนะครับต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช ค่ะ ค่ะก็คือเป็น ธุรกิจส่วนบุคคลของเขา
ถูกต้องมันขึ้นอยู่กับผู้ดำเนินโครงการผู้ประกอบการเขานะครับเพราะว่าเขาก็ได้รับความเดือดร้อนเช่นกันนะครับ
อืม ผู้ประกอบการ อืมค่ะ ใช่ค่ะ ก็ขอให้น้องๆทำความเข้าใจไว้นะตรงนี้ด้วยมหาวิทยาลัยก็จะพยายามอย่างดีที่สุดอะนะคะ
ถูกต้อง
ในเรื่องของอาจจะเป็นธุรกิจบุคคลข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มหาวิทยาลัยเองก็ไปเจรจาให้ แต่ว่าก็คือขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละ
ถูกต้อง
หอพักด้วยอะนะคะอืม
ใช่เราเจรจาทุกเจ้าแต่ว่า
ค่ะ แล้วแต่แต่ใช่
ขึ้นอยู่กับความ ความประสงค์ของเขาครับ
ค่ะอืมอืมไม่เป็นไรคราวหน้าย้ายไปอยู่ข้างในมหาวิทยาลัยดีกว่าคุยกันสะดวกสะดวกง่ายๆนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวสักแป๊บเดียวค่ะ พี่โพสต์ค่ะจะมาตอบคำถามเรื่องการเรียนออนไลน์ ถ้าน้องๆมีความเครียดจะทำยังไงดีค่ะสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณพี่โนดไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
กลับมาอยู่กับน้องโพสต์ให้น้องโพสต์แนะนำตัวเองก่อน
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะโพนนะคะจาก HappyPlaceCenter ค่ะ
ค่ะ น้องโพสต์มาก็รู้แล้วเรามีเรื่องจะปรึกษานั่นเอง
ใช่
ช่วงนี้
ปรึกษามาได้เลยค่ะ
ช่วงนี้ใกล้สอบแล้วน้องๆหลายคนก็สอบออนไลน์ มีความเป็นกังวลเป็นทุนเดิม แล้วยังต้องมาสอบออนไลน์อีก
อืม ค่ะ
น้องก็คือค่อนข้างเครียด โพสต์มีวิธีแนะนำให้น้องๆยังไงบ้างเอ่ย
อ่า โอเค ก็อย่างแรกนะคะน้องๆ ถ้ามีความเครียดหรือว่ามีความเศร้าเนาะ อย่างแรกเราต้องรับรู้อารมณ์ตัวเองก่อนว่าตอนเนี้ยเราเราเริ่มแล้วเริ่มมีความเครียดแล้วเริ่มมีความเศร้าแล้วอ่ะพอเริ่มมีอารมณ์ปุ๊บ
ค่ะ อืม
เราต้องทำให้ตัวเองมีสติก่อน
อย่างแรกอย่างแรกเออ
อ่ามีสติใช่เราต้องมีสติก่อนสติต้องมาก่อนอ่าต้องหายใจเข้าลึก
เออ เออ หายใจเข้าลึกๆ
ๆอ่าแล้วก็ค้างไว้
หายใจออกด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาค้างไว้ก่อนอ่ะ
ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนโอเคค่ะพี่ปาหายใจออก
อ๋อ
อ่ โอเคก็ทำอย่างเงี้ยจนเรารู้สึกสบายใจผ่อนคลายมากขึ้นแล้วเราค่อยมาคิดหาทางแก้ปัญหากันต่อเนาะ
เออ เออ
อ่ะพอเรื่องเป็นเรื่องการสอบแล้วอ่ะอย่างแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าเรามีเทคนิคการอ่านหนังสือสอบยังไงเออพี่ปามีเทคนิคการอ่านหนังสือสอบไหมแชร์ให้น้องๆหน่อย
ค่ะ อืมนั่นน่ะสิ ไม่สอบ ไม่อ่านเลยค่ะไปเลยค่ะไปด้วยมือของเราค่ะทุกอย่างอยู่ที่มือของเราค่ะ
ไม่อ่าน พี่ปาเป็น one night miracle เหรอคะ
<laughs> วันไหนก็สู้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าหลับค่ะจริงๆแล้วอะเทคนิคก็คือต้องตั้งใจเรียน
ไม่ อ่า อ๋อ อ่ะพี่ปาตั้งใจเรียนในห้องใช่ไหมอืม
พอตั้งใจเรียนใช่ใช่อืม นั่นแหละ
โอเคอ่ะคืออย่างเทคนิคการอ่านหนังสืออะแต่ละคนก็จะมีวิธีการที่ไม่เหมือนกันบางคนชอบอ่านคนเดียว
อืม นั่นน่ะสิ
บางคนชอบอ่านกับเพื่อนให้เพื่อนติวให้บางคนชอบเป็นคนติวให้เพื่อน
เออ ค่ะ เออ
อ่าบางคนชอบจด
จดเลคเชอร์เอ่
เลคเชอร์ใช อย่างแรกเลยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าเราอะเหมาะกับแบบไหนวิธีการอ่านหนังสือของเราแบบไหนที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด
อ ค่ะ อืม
อ่าพอเรารู้แล้วเราต้องวางแผนต่อ
ค่ะ
ใช่วางแผนต่อว่า
ทำไง ทำไงดี
ว่าเราอ่ะจะวางแผนมี planner เลยเราเทียบเลยว่าสมมติเราจะสอบสิ้นเดือนมีนานี้ใช่ไหมอ่าเราจะเริ่มอ่านหนังสือเมื่อไหร่
อืม เมื่อไหร่เออจัดระเบียบสังคมตัวเอง
ใช่แล้วก็ ใช่เขียนปฏิทินเลยว่าว่าเราจะเริ่มอ่านเมื่อไหร่วันไหนใช่แล้วก็สอบวันไหนบ้างเราจะได้เห็นภาพรวมว่าเราต้องสอบวันไหนเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้างวันนี้เราจะอ่านเรื่องอะไรหรือว่าถ้าสมมติว่ามีเพิ่มเราเขียนเพิ่มไปก็ได้ว่า
วิชาไหนเมื่อไหร่เออ ค่ะ อืม
เราอ่านเรื่องเนี้ยเพิ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นภาพรวมแล้วเราจะได้
เออ ใช่
เหมือนพอเห็นภาพรวมเราก็จะไม่เครียดไม่ตื่นตระหนกเกินไป
เออเราก็จะได้มีเวลาจัดการตนเองอื่
ใช แล้วค่ะอ่ะ
มค่ะ
แล้วก็พอ พอเลิกเวลาอ่านหนังสือพอเป็นช่วงอ่านหนังสือแล้วเนี่ยเราอะต้องมีแผนในแต่ละวันเป็น routine
อืม อืมเออ
เออบางคนอาจจะเคยได้ยิน productive routine ใช่ไหม
เออใช่
อ่าแต่เราไม่ต้อง productive ขนาดนั้นก็ได้เนาะแต่ว่าอยากให้ทุกคนอะน้องๆมี
ขนาดนั้นเออ
routine เป็นของตัวเองว่าเออตื่นเช้ามาตื่นเมื่อไหร่เริ่มอ่านหนังสือเมื่อไหร่อ่ะพออ่านหนังสือแล้วเราควรมีเวลาพักเบรกให้กับตัวเองด้วยพัก
อืม
relax พักแบบยืดเส้นยืดสายสักหน่อยให้ร่างกายได้
อืมอืม
active ตัวเอง
อืม
อ่ะพอเรามี routine แล้วอ่ะเราก็พยายามทำตาม
อืม
routine นั้น
ค่ะ
เนาะอย่าทำตามอารมณ์
เออจะยากเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่บ้านแล้วชิลอืม
บางคนแบบว่ามี routine แหละ ใช่มี routine แต่ว่าไม่อยากอ่านแล้วว่าไม่อยากอ่านแล้วว่าทำยังไงดีไม่อ่านอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้นะ
เขียนไว้เฉยๆ เออ เออนั่นน่ะสิ อย่าทำแบบพี่
อ่ะไม่ได้นะพี่ปาแต่ว่าพี่อ่านพี่ปาไม่ได้อ่านหนังสือแล้วใช่ไหม
<laughs> เออ จ้าจ้าโอเค เออเออไม่ต้องอ่านแล้วตอนนี้ค่ะ
อ่ะนั่นแหละค่ะก็พอมี routine แล้วเราก็ทำตาม routine นั้นใช่
เออจริงๆแล้วอ่ะน้องๆก็คืออยู่บ้านเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเรียนออนไลน์ต้อ่งมีวินัยในตนเองเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าแต่ก่อนอ่ยู่กับเพื่อนก็อุ้ยเพื่อนโทรมามาหรือยังมาหรือยังเออ
ใช อ่าอืม ใช เออมีเพื่อนช่วยแบบช่วยดันช่วยดันใช่ไหม
ใช่แต่ว่าตอนนี้เราต้องดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้วเรียนออนไลน์นะคะถ้าเครียด
อืม ใช่ค่ะ
ก็ยังมาปรึกษาโพสต์ได้ใน Happy Pet Center ด้วย
ใช่ มาปรึกษาพี่เลยไม่ว่าจะมีเรื่องเครียดเรื่องอะไรเข้ามา
ใช่
ทักหาพี่ได้เลย
มาไม่ได้โทร
โทรได้ออนไลน์ก็ได้วิธีไหนก็ได้ตามที่น้องๆสะดวกเลยพี่ยินดีให้บริการน้องๆทุกคนเลย่ค่ะ
โทรก็ได้ ใช่อืม อืม ใช เออแต่อย่างว่านะโพสต์น้องๆหลายๆคนก็คือค่อนข้างเครียดแหละแต่ว่าก็ยังมีโพสต์เป็นที่ปรึกษาให้น้องๆทุกค่นได้แน่นอนนะคะต้องมีวันเวลาไหม
ใช่ ใช ก็วันเวลาก็คือวันจันทร์ถึงศุกร์ใช่เวลาแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่ง
ถึงศุกร์ อืม อืม
อ่าน้องๆถ้าอยากเข้ามาให้คำอ่ารับคำปรึกษากับพี่เนาะก็ติดต่อเข้ามาที่ Facebook หรือว่า ไลน์ หรือว่าโทรมาก็ได้
อืม HappyPlaceCenter นะคะยินดีบริการน้องๆทุกคนเลยนะคะไม่ต้องกังวลไปทีนี้โพสต์พี่อยากจะถามอีกสักหน่อยว่าน้องๆที่อยู่บ้านเขาจะสื่อสารกับครอบครัวยังไง
ใช่แล้วค่ะ อ๋อ ก
เพราะว่าเขาต้องเรียนด้วยเนอะต้องสอบด้ว่ย
็ ใช ค่ะถ้าน้องๆที่อยู่ที่บ้านบางทีน้องๆก็จะมีปัญหาที่ว่าที่บ้านไม่เข้าใจว่าเราเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านก็จะมาใช้ทำโน่นให้หน่อยทำนี่ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เรียกอืม เออ
บางทีนะถ้าในช่วงสอบเราคงต้องบอกที่บ้านให้ชัดเจนว่าเออช่วงเนี้ยเราอยู่ในช่วงสอบนะเราต้องใช้สมาธิในการอ่านหนังสือ่
อืม ใช
อาจจะต้องมีเวลาที่เราต้องอ่านหนังสือเหมือนกันแล้วก็อาจจะแบ่งเวลาไปช่วยที่บ้านบ้างเล็กน้อยเนาะ
เล็กน้อยอืมใช่ใช่
อืมแต่ว่าอยากให้บอกที่บ้านให้ชัดเจนไปเลยว่าเออเราต้องทำตรงนี้เหมือนกันถึงแม้ว่าเราต้องอยู่ที่บ้านแต่เราต้องอ่านหนังสือ
เวลานี้ถึงเวลานี้ อืม ใช่เนอะ
อืมไม่งั้นเกรดหนูไม่ดีนะคะแม่
เออนั่นน่ะสิก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะที่กำลังเรียนออนไลน์หรือว่าสอบออนไลน์อยู่นะคะก็อยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจเพราะว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่กับเพื่อนเราต้องมีวินัยในต่นเองให้มากขึ้นนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเราจะมาอยู่กับช่วงขอเล่าเข้มๆนะคะวันนี้จะมีเรื่องอะไรตลกๆมาเล่าให้ฟังกันนะคะเดี๋ยวติดตามกันสักครู่เดียวค่ะ
ใช อ่า
กลับมาอยู่กันช่วงนี้พี่โนดเป็นช่วงที่หลายคนรอคอย ขอเล่าเข้มๆวันนี้ยังมีเรื่องตึกสิบสามยังอยู่
ยังอยู่
เป็นยังไงคะ
ยังมียังมียังมีตึกสิบสามอีกแล้วเนาะทำไมถึงตึกสิบสามอีกแล้วอ่ะมันอาถรรพ์ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ สุดยอด
แล้วจะมีใครกล้าจองหอไหมเนี่ย
ขอให้จองสิบสิบสองนะคะอืม
ตึกสิบสองไม่ได้นะผู้หญิงอยู่ไม่ได้นะครับผู้ชายอยู่ได้อย่างเดียวนะ
เออเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อมันก็จะมี เอ่อตึกสิบสามเนี่ยมีต้นไทรอยู่ข้างหน้าสามต้นใช่ไหมเราเคยเล่าไปแล้วเนาะก็ที่ว่ามีคนไปว่ายน้ำในสระน้ำเนาะแต่อันเนี้ยข้างหลังอะมีกอไผ่สามต้น
อืม เออ เออค่ะ เออ
นะครับเป็นเขาไม่เรียกต้นนะต้องเรียกกอ
ก็เออ
กอใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
พอปลูกมาได้ประมาณ สิบกว่าปีซึ่งผมมาทำงานปีห้าสองเนี่ยก็มีกอไผ่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
อ่าก็อันนี้ฟังเขาเล่ามานะครับก็คือป้าแม่บ้านเขาก็เสียไปแล้วนะครับชื่อป้าต้อยเขาก็เล่าให้ฟังว่า
อืม อืม อืม
เอ่อเขาก็ดูแลตึกอยู่นะครับเดินไปเดินมาอยู่แถวนั้น
อืม
สักประมาณช่วงประมาณสักบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นนะครับ
เอาใกล้ใกล้ใกล้คำละโพเพโพเพอืม
ใช่ใช่มันก็ คึมคึม
อืมอืมอืม
อึมอึมนะครับแล้วก็มีลมพัดกอไผ่ก็น่าจะรู้ดีว่ามันเป็นยังไง
อืม เอียดแอดเอียดแอดอืม
ถูกต้องถูกต้อง เอ่อก็เดินผ่านรอบแรกก็ไม่มีอะไรนะครับก็ทำงานตามปกติพอจะใกล้ๆจะสี่โมงสี่โมงสี่โมงเย็นนะครับก็
อืม
เดินไปเดินผ่านอีกรอบเอาของไปเก็บก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้แต่ก็ไม่มั่นใจนะ
ค่ะ ร้องไห้ผู้หญิง
ถูกต้องเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้เสียงมาจากแถวแถวดงไผ่ตรงนั้นแหละ
เออ เออ
ก็เลยไม่มั่นใจว่าโอ้กลางวันเลยเหรอจะเล่นกันกลางวันเลยเหรอ
โอ้ โอ้ โหตึกสิบสามนี่แม่
ก็เลย ไม่มั่นใจคิดว่าตัวเองหูแว่วก็เดินไปอีกหนีไปอีกนะก็เดินไปเอาของไปอะไรปกติอีกสิบนาทีเดินมาอีกทีนึง
เออ
ได้ยินอีกแล้วครับ
ก็ยังได้ยินอยู่
ใช่ได้ยินอยู่เป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้นะครับนั่งร้องไห้อยู่
เออ ค่ะ
ก็
ป้าต้อยทำยังไง
คราวนี้แหละต้องไปดูแล้วต้องไปหาแล้ว
มั่นใจแล้วใช่แน่เออ
อืมใจดีสู้เสือนะครับดีก็วิ่งหนีแต่ไปต้องไปพิสูจน์นะครับ
เออ ค่ะ
ก็เดินไปที่กอแรก ไม่มีอะไร
เออ
แต่เสียงก็หายไปนะ
ยังมีหายไป
เสียงหายไปแบบหายไประยะหนึ่ง
อืม
ก็ดูกอที่สอง
ค่ะ
ก็เริ่มได้ยินเสียงกอที่สองแต่ดูรอบกอสองไม่มี
เออ อืม
อ่าก็เลยเดินไป
ไป ป้าต้อยกะว่าโดนแน่
อ่ากล่าวว่าเอาละจุดสุดท้ายละถ้าไม่มีคือจริงละ
เออ เออ
ก็เดินไปนะครับตรงกอไผ่ก็ไปเจอ
ค่ะ
เหมือนเป็นเงาครับ นั่งอยู่ตรงโต๊ะหินอ่อนตรงนั้น
เราตะคุ่มตะคุ่มเออ
ถูกต้อง ด้วยความใจกล้านะครับตะโกนเรียกเลย ใครอ่ะ
เออ
เด็กคนนั้นก็หันมานะครับเป็นน้องผู้หญิง
เออ มีหน้าไหม
ร้องไห้ มีมีมี
มีหน้าด้วย
เป็นผู้หญิงเป็นคนนี่แหละครับ
เออ เป็นคนต้องไปนั่งร้องไห้ทำไมเออ
เป็นคนเนี่ยน้องนิสิตนี่แหละมานั่งร้องไห้อยู่หลังตึกนะครับ
เออ
เสียใจถูกแฟนทิ้ง
โธ่ ต้องไปนั่งแอบอยู่ที่กอไผ
ร้องไห้ นะครับ ถูกต้องแล้วกอไผ่ก็
่ เกือบให้
กอไผ่มันก็ใหญ่นะเราก็อ่าเราก็เลยบอกว่า
เออตาย
ไม่ดีแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเด็กมานั่งกันมาทำอะไรเงี้ยมันอันตรายนะครับแล้วก็มันเป็นที่ลับตาแล้วงูมันก็จะอยู่เพราะว่าในวิทยาเขตเนี่ยงูเยอะ
เออ เออ อืม เออ เอออุดมสมบูรณ์มากไปหน่อยว่าอย่างนั้นเถอะ
ปัจ ปัจจุบันนี้ ไม่เหลือแล้วครับกอไผ่นั้นหายไปแล้วนะ
<laughs> เหตุเกิดจากป้าต้อยนะคะที่ตกใจวันนั้นก็คือเลยตัดให้ป้าต้อยไปเลยนะคะ
ครับตัดทิ้งไปเลยครับกอไผ่ไม่มีประโยชน์เอามาปลูกผักดีกว่า
เอ อบอกว่า ค่ะ <laughs> บอกน้องๆนะคะว่ามีเรื่องเสียใจอันใด
อืม
ให้ไปติดต่อที่ Happy Play Center อย่าไปร้องไห้เสียใจคนเดียวนะคะอยู่ที่
Happy Place Center ครับพี่โพสพร้อมให้คำปรึกษาเสมอ
เออนั่นน่ะสิตลอดเวลาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนและน้องโพสนะคะต้องลาไปก่อนกับรายการโพสต์นะคะไว้
นะครับ ว้าว ก็ติด
อี พี หน้าเราจะมาตอบคำถามเรื่องอะไรอีกรอติดตามนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย